หาคนฆ่าต่อดีกว่า ชิป ละเกิดมาหน้าโคตรโหดเลย โอ้ย เจอศัตรูตัวตึงมา อ้าวเฮ้ยฟื้นขึ้นมา แล้วอ่ะ หน้ากากฉันอยู่ไหน หน้ากากของฉันอยู่ที่ไหน อืม ดูเหมือนว่านี่จะเป็นแค่ลูกน้อง จาก จึง ตอนแรกนึกว่าจะเก่งกว่านี้อีกโอ้ย รอนานแล้วทำไมมันไม่ย่อยสักทีนะ เอา เลื่อยกู เลื่อยกูเอา ยังไม่พัง มีอาวุธใหม่ฉันไม่ได้ โอ้ยตัวนี้น่ารัก ตีไม่ บรู หยุดอยู่นี่นี่คือหน่วยรบพิเศษ นี่สิครับรออะไรอะ โอเค ไปดูมา ทำได้แค่ไหนแล้ววะ เออ ดู กา ไอตัวที่รออยู่ ตามไปเก็บมา ตัวนี้มันแข็งแกร่งมากเลยนะเนี่ย ผู้อาวุโสครับวางแผนหน่อย ดูจากท่าแล้ว ดูจากท่า เราต้องหาโรบอทเพื่อ จัดการมันใช่ไหมครับใช่แล้วจะให้ตัวนี้ระเบิดจริงเหรอครับไม่เออ ฉันอยู่ในใจเอาคนนี้นี่แหละ ฉันแน่ใจสุด เฮ้อ ฮึ โอ้ย อืม ระเบิดแล้ว ไอ้มันจะไม่ตาย มันยังไม่ตาย มันไม่ตาย ไฟไหม้ผู้อาวุโสตายแล้ว ระเบิด ระเบิดก็ทำอะไรมันไม่ได้อยู่ดี แต่อย่างน้อยก็ช่วยสตันมันได้ โอ้ลูกตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย ใหญ่กว่าพ่ออีกนั่นแน่อืมแน่นอนครับ ลูกจำไว้นะ เมื่อไหร่ที่ลูกวิ่งช้าลงหรือโดน stun เนี่ย ลูกสามารถเปิดโหมด overdrive เพื่อจะวิ่งเร็วขึ้นได้ ครับพ่อจะเคลียร์ของออกไปก่อนโอ้ยเราเหลือกันแค่สองคนทำยังไงดี เอ้ยเลย ตอนนี้ไอตัวนี้มันคือตัวอะไร โอ้ไปเราจะรอดกันไหมครับหัวหน้าโอ้ย ขนาดนี้มากันทั้งกองทัพขนาดนี้เราตายมั้งมันหายไปไหนแล้ว โอ้ชิตัวใสล่วงเฮ้อเออตายทั้งกองทัพตายทั้งกองอันจบ Friday ไม่ไม่เป็นอันจบ Thursday the nineteen ภาคสอง